แต่หาได้
ครับ
ขี้งัวแหน่ ขี้ไก่แกบแหน่ แล้วแต่หาได้ บักหุ่งก็งามอยู่เด้ บ่มีปุ๋ยก็ได้ อันนี้ยังบ่ได้ใส่หยัง
ครับ
ปุ๋ยคอกก็บ่ได้ใส่
โอ้ ปลูกไว้ก็ได้กินเนาะครับเนาะ
จ้ะ ปลูกไว้ก็ได้กิน ดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดหยัง
ครับ
หาเงินอย่างเดียวมีแต่ซื้อมันก็บ่ไหวเนาะ กล้วยหอมก็ปลูกแซมๆๆไป หม่องใดว่าง เพื่อได้กิน ต้นละหวีสองหวีก็ยังดีกว่าซื้อเพิ่นน่ะนะ
ครับ
เซเว่นเพิ่นแพงแท้เด้ ว่าลูกสาวอีว่า แม่หนูอดบ่ได้ดอก ให้หนูซื้อกินแหน่เด้อ เพิ่นอยู่สารคามเนาะ
ครับ
หนูอดมากินบ้านบ่ได้ดอก ให้หนูซื้อกินแหน่ เพิ่นว่า เอาอยากก็ซื้อตัวลูก ซั่วสิได้มาก็เลยว่า
อันนี้เฮาตัดแต่งมันบ่ครับ หรือจั่งใด
บ่ค่ะ พี่ว่าพี่ตัดออกเลย เพราะว่าให้ลิ้นจี่เพิ่นถืกแสงกับเงาะ เพิ่นสูงโพดเด้ตอนน่ะ คุมพุ พี่ว่าพี่ตัดออก
เฮาก็บ่ได้เสียดายเนาะ
บ่ได้เสียดาย เพราะว่าเฮาปลูกแซมไว้แล้ว
ครับ
ค่ะ อันใดที่เฮาตัดออกเฮาก็ แต่เพิ่นก็บ่ตายดอก มันแตกขึ้นงามแท้ แตกขึ้นงามกว่าเก่าเด้นะ
ครับ
บ่ปีกายมาหน่อยๆหนึ่ง งาม งามอยู่เด้อล่ะ
ครับ
พอได้ชื่นใจนำเพิ่นจักหน่อยอยู่
ต้นนี้ได้จักปีครับ
สาม
3 ปี
อันสามต้นนี่ 3 ปี
ครับ
ก็สมที่เฮาบ่ได้บำรุงหยังหั่นล่ะ บ่มีหยัง มีแต่ดินล้วนๆ
พอยามใส่ฝุ่นเฮาก็ใส่อ้อมเหง้าเพิ่นเลยบ่ครับ
อันนี้ฝุ่นน่ะก็แทบสิบ่ได้ใส่เลยเด้ ใส่เทื่อเดียวบ่ ตั้งแต่ปลูกเพิ่นมานี่
ตั้งแต่ปลูกมานี่
จ้ะ ใส่กระสอบหนึ่ง ต้นละกระสอบ ว่ามันสิตายพุ้นแล้ว ป๊าด คือใส่หลายแท้ มึงเนี่ย บ่ทันไปใส่มาใส่อยู่เหี่ยว ต้นละต้น ต้นไม้เฮ็ดจั่งใดปีนี้
ปีนี้แฮ่งสิบ่แล้งกว่าปีกาย
เออ ได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับ
อันนี้นี่เด้นี่ หงเป่าสือ กำลังปลูกได้ 7-8 เดือนนี่ล่ะ กำลังติดหมาก
ราคาเท่าใดก็ครับ
ต้นนี้ 150 ซื้ออยู่ร้าน
ต้นละ 150
ค่ะ
ออกหมาก
เออ กำลัง พี่ว่าสิลองเอาไว้ แต่ว่าถ้ามันจับพี่จิก็สิบ่เอาไว้หลายดอก มันยังบ่เต็มปีอะนะ
ครับ
เดี๋ยวไว้จักสองสามหน่วยไว้ชิม
ถ้ามันอันนี้เฮาก็ตอนกิ่งขายบัดนี้ ขยายไปเรื่อยๆ
จ้ะ ขยายในสวนเฮาก่อน
ครับ
เฮา เอาต้นมะม่วงออก พี่ว่าสิเฮ็ดอันนั้น จักสิเฮ็ดหยังแน่ดอก ตอนแรกว่าสิเอาบักสีดามาลงอีก บัดนี้ โอ๊ย เฮ็ดซุ้มเสาวรสบ่ดีบ่หั่นนะ นี่
เฮ็ดเป็นซุ้มยาวมาอยู่
แม่นค่ะ เสาวรส <coughs> พอได้กิน ลงข้างล่างแล้วว่ะ
ครับ บัดนี้ก็สิย่างลงไปข้างล่างเนาะ
จ้ะ โซน
พาชมข้างล่าง
สวนมะพร้าว เดี๋ยวนี้ไว้กัน
ได้มาแต่ตลาดนัดบ่อันนี้ครับ
จ้ะ ตลาดนัดคำบิดเฮานี่ล่ะ แล้วพี่ว่าสิเอามาแซมใส่ต้นมะเขียบน้อยนั่นล่ะ
เขาขายถุงละเท่าไหร่ครับ
10 บาท
ถุงละ 10 บาท
จ้ะ หกถุง 50
มันเป็นหมากพริก
พริกเครือว่าซั่นเขาว่า เขาว่าพริกเครือ หม่องนี้ฮกแน่เด้อ เบิ่งในเขาน่ะ หญ้า เขาอ้ายเพิ่น
มันก็ธรรมดาเนาะครับ ข้าวหว่าน
จ้ะ หญ้า
ปลาปีนี้เฮาได้ปล่อยหลายอยู่ครับ
ไอ้ พี่บ่ได้ปล่อยตัว เอาปลาเก่า
โอ้ ปลาเก่า
จ้ะ
มันก็ออกแม่แพร่ลูก
ออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่ล่ะ หลายๆ
ครับ
เลี้ยงธรรมชาติ อาหารก็โดนๆ
มาปีกายนี่น้ำมันโยบลงกว่านี้เนาะ
จ้ะ น้ำมันโยบกว่านี้ พี่ว่าน้ำมันหลายปีแล้ว น้ำมันอยากอยู่ละมั้ง
ครับ
เนาะ
เราเทิงคันคูสระนี่ก็บ่ให้ว่างเนาะครับเนาะๆ
จ้ะ เอามาเสริมเรื่อย
เป็นมะเขียบ
จ้ะ มดแดงนี่ พอดี อันนั้นอยู่ได้ละ ยังอยู่ได้ละ ทางนั้นก็ได้
ครับ
ยังได้กินอยู่ คนอื่นเพิ่นบ่ได้กิน เฮายังพอได้กินอยู่เด้ อันนี้ว่ามะขามหวานว่าซั่น แซม อันนี้ก็หมากเมา ย่านเทิงๆ บ่ได้กิน อันยางนาสิงำเพิ่น
ก็เลยเอาลงมาปลูกพี้
ก็เลยเอามาเพิ่มอีกสามต้นทางใต้
ครับ
นี่แต่งกิ่งเพิ่นใหม่ เพิ่นเป็นเพลี้ย ปีเมื่อกี้นี่บ่ได้กินหมาก เพลี้ยเต็ม เพลี้ยขาวเต็มเลย ก็เลยตัดให้เพิ่นแตกขึ้นใหม่ ขามเทศ
ครับ
บักยงชิดกำลังแตก กำลังติด
แตกยอดออก
จ้ะ กำลังแตกยอด ปลูกธรรมชาติ ธรรมชาติ บ่เร่งปุ๋ยเร่งหยัง
ยามแล้งนี่ถ้าเฮาหดน้ำ เฮาสิหดแบบใดครับ
พี่ก็สายยางล่ะจ้ะ
สายยาง
แบ่งเป็นโซน เดี๋ยวยามมื้อเช้าทางพุ้น
อ๋อ
ยามมื้อแลงลงทางนี้ เบิ่งแน่ ไอ้หมากทันก็ดอกดกอยู่เด้ แต่ว่าเพิ่นเหลือง เพิ่นหึมน้ำมั้งหั่นน่ะ
น้ำมันขึ้นมาฮอดพี้อยู่บ่ครับ
จ้ะ ขังเบิด
เต็มเบิดนี่นะ
แม่น แต่ว่าถ้าฝนหยุดมันก็ไหลลงรถดอก
อ๋อ
เพราะว่าเฮามีท่ออยู่หั่นออกอยู่นะ มีท่อระบายอยู่ เด้ กำลังเป็นเด้ล่ะ
อ๋อ สามรสคือกันบ่ครับ
สามรส ไอ้มีตัวนี้จัมโบ้ สักกะปลูกได้จักเดือนนี่ 7 เดือน 8 เดือนคือกันแหละนี่ อันนี้จัมโบ้ เด้ แต่ว่าหมู่ว่าเอาปลูกพร้อมกันของโตคือใหญ่กว่าของเฮาเพิ่นว่า นี่หน่วยเพิ่นเริ่มใหญ่
ครับ เพิ่นสิหน่วยใหญ่บ่ครับอันนี้
จ้ะ อันนี้น้ำอ้อย พันธุ์น้ำอ้อยเบอร์ 12 ว่าซั่น ตัวนี้กำลังเป็นหมากคือกัน พันธุ์น้ำอ้อยเบอร์ 12 อันนี้แดงอินเดีย ดกขนาดเบิ่งแน่ พุ้นน่ะ ดกคัก
อันนี้เฮาไปได้พันธุ์มาแต่ไสครับ
ไอ้สั่งตัว สั่งในอัน เป็นหมู่ในกับเพิ่นในอันเฟซบุ๊กกันละ
ครับ
เฮาก็เสิร์ชหาสวนที่เฮาไว้ใจได้เนาะ อยู่เพชรบูรณ์
เฮาก็เลยสั่งมาลองเบิ่ง
จ้ะ สั่งมาลองเบิ่ง อย่างละต้น อย่างละต้น
ครับ
นี่เด้ของจวนสือ ของจวนสือ ไอ้บ้าน สั่งขี้งัวเพิ่นอยู่ สั่งขี้งัวเพิ่น เพิ่นเอามาส่งยังสิเอามาใส่ น้ำสับปะรด ซุมนี้สาม
หมากกะทันอยู่ทางใต้นี่มีจักต้นครับ
มี 15 บ่ รวมเบิดอยู่นี่
เฮาสิปลูกไว้แต่ล็อกนี่
ล็อกนี่ค่ะ ปลูกแต่ล็อกนี่ ฝั่งพุ้น มะพร้าว ก็นำคันคูไอ้สระน่ะก็มีอยู่สองต้น ปลูกย้ายไป
อีกประมาณสิ้นปีเก็บบ่หวาดบ่ไหว
<laughs> เท่านี้เนาะ ก็ได้เนาะ
ครับ
หลายเติบอยู่เด้อนี่ รวมๆแล้วทั้งสวนมันก็ประมาณ 21 ต้น
เฉพาะหมากกะทัน
จ้ะ ทั้งสวนนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็เริ่มติดให้อยู่
เฮาขายกิโลละจักบาทที่นี่
30 ค่ะ
กิโลละ 30
จ้ะ ถ้ามันแมงพี่ก็บ่อันนั้นเด้ แมงส่ำใดส่ำหนึ่งพี่ก็บ่ขายเด้
อ๋อ
เออ แล้วต้นผู้เพิ่นซื้อกิน
ครับ
มันก็เป็นนำปี ลางปีนี่บ่แมงเลย ลางปีนี่ก็แมงทั้งสวนเลย
ถ้าแมงนี่เฮาก็มีวิธีแก้จั่งใดครับ
พี่บ่แก้ ปล่อยเลย คือเฮาบ่ได้ว่าเฮาเฮ็ดเป็นธุรกิจเนาะ ครับ เฮาบ่ได้เป็นเชิงพาณิชย์ คือเอาธรรมชาติโลดนะ
ครับ
ถ้าอย่างมากที่พี่เอาฉีด พี่ก็ใส่น้ำขี้เถ้าเฮา
เอาน้ำขี้เถ้า
จ้ะ แช่น้ำขี้เถ้าเฮา กับไอ้น้ำส้มควันไม้
มัน
ปีนี้บ่ได้เลี้ยงปลา
ป้องกันหนอน ป้องกันแมลงบ่ครับ
จ้ะ ป้องกันเพลี้ย ป้องกันหนอน กับไอ้ใช้วิธีอิหยังก็ ดังไฟ
ครับ
ดังไฟยามมื้อแลง
ดังไฟอูดเอา
จ้ะ ดังไฟอูดเอา
ของตัวนี้เนี่ย ร่องนี้เฮาสิปลูกต้นมะพร้าวกับหมากสีดา
ค่ะ มะพร้าวกับหมากสีดาร่องน่ะคือกัน แต่พี่ว่าพี่สิขยายอันกระเจียวหวาน
ครับ
เอามาลงนี่ล่ะ ลงร่องนี่
ร่องกลางนี่
ค่ะ ลงร่อง เพราะว่าพันธุ์เฮาเริ่มหลายแล้ว เฮาบ่ต้องซื้อนะ ซื้อเทื่อเดียว
เฮาก็ขยายออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ ขยายเอาเรื่อยๆ ขยายร่องนั่นแน่ ร่องนี่แน่ จั่งซี้นะ
ดอกกระเจียวนี่เฮาขายได้หลายปานใดครับ
กระเจียวนะบ่ทันได้ขายหลายเด้ ขายแต่พันธุ์ ต้นพันธุ์ ได้ประมาณ 400-500 นี่ล่ะ
มันยังบ่หลายเนาะ
จ้ะ มันยังบ่หลาย แต่ว่าดอกมันน่ะก็นิดๆ หน่อยๆ ซื้อคนละ 10 20
ส่วนมากเขาสิมาสั่งเอาฮอดสวน
ค่ะ สั่งเอา ที่ว่าปลาธรรมชาติก็สิหลายอยู่เด้เนาะนี่เนาะ
ครับ
ในคลองนี่ สิได้อยู่เด้ น่ะ
ส่วนมากมันสิเป็นปลาธรรมชาติ
ค่ะ บ่ได้ปล่อยปลา ปีนี้พี่บ่ปล่อยว่าซั่น พี่ว่าเฮาอยู่ผู้เดียวรักษายาก
ครับ
มันไกลอะนะ
ตอนน้ำมันขึ้นมานี่ขึ้นมาฮอดพี้บ่ครับ
แม่นค่ะ
ขึ้นมาฮอดพี้
ขึ้นมาฮอดพี้ เต็มเบิดนี่ เออ แต่ว่าก็แป๊บเดียวมันก็ลงท่อ
ครับ
ข้างนั้นลงไปให้นา
ถ้าเฮาปล่อยปลานี่ก็ลุบแล้วเนาะครับ
แม่นค่ะ ก็เลยว่ากะอย่าดอก กินปลาธรรมชาติเอา พุ้นละแฟนพี่มาพุ้นละ เพิ่นเกษียณพุ้นละจั่งซี้ มาล้อมดีๆ ถ้าเพิ่นอยากเลี้ยง
อันนี้เฮาก็ตัดแต่งกิ่ง
ค่ะ ตัดแต่งกิ่ง เก็บหมากเก็บผลเพิ่นแล้วก็ตัดไป ซุมนี้ยังบ่ตัด
ถ้าเฮาตัดนี่มันก็สิแตกออกมาใหม่บ่ครับ
จ้ะ นี่เด้ เริ่มแตก เริ่มจั่งซี้ เบิ่งแน่ บ่มียา บ่มีหยังหมด เริ่มมา นี่เพลี้ยมาล่ะ เพลี้ย
มันแตกออกมาวันนี้ดอกมันก็สิออกมานำ
จ้ะ ดอกก็สิออกมานำ
ปีหนึ่งนี่เพิ่นให้ผลผลิตจักรอบครับ
ถ้าเฮาเฮ็ดตัดแต่งจั่งซี้น่ะก็สามรอบพุ้นเด้
ประมาณสามรอบ
จ้ะ ถ้าแม่นเคมีพี่ก็สิใส่แต่พวกหมากสีดานี่ล่ะ ต้นละหยิบต้นละกำไป
ครับ
คือเฮาตัดแล้วเฮาก็ใส่เคมีไปเร่งเพิ่นแหน่จักหน่อย ให้เพิ่นกินแหน่
หมากสีดาของเฮานี่ ปีนี้เฮ็ดได้หลายปานใดครับ ผลผลิตเพิ่น
หมากสีดาปีนี้ก็ได้หลายพันอยู่เด้
ครับ
5-6 พันอยู่เด้ หมากสีดา 70 ต้น จ้ะ
หมากสีดา 70 ต้น
ค่ะ ได้อยู่เด้ ขนาดขายโลละ 20 บาท
<laughs>
ขายปันกันกิน 20 30 ถ้างามอีหลีพี่ก็แยกอะนะ
ครับ
ถ้าลูกสวยๆ งามๆ พี่ก็ 30 ถ้าบ่งามผิวบ่สวยพี่ก็ 20
หน่อไม้อันนี้ก็ได้กินละ
จ้ะ ได้กินแล้วเด้ บาเพิ่นแล้งเพิ่นก็ขึ้นอยู่เด้ล่ะนี่
จักหน่อยก็สิได้ตัดแล้วนี่เนาะ
จ้ะ กินละ หกเจ็ดกอนี่ กอละหน่อสองหน่อเฮาก็ได้กินได้แกงละ
ได้แกงหนึ่งเนาะครับ
จ้ะ ได้แกงหนึ่ง เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่น อันนี้ไอ้ไร่เมล็ด โซนนี่นะ อยากมีแต่ไร่เมล็ด
ดูแลคนเดียวนี่ เฮาแบ่งหน้าที่จั่งใดครับ
แบ่งหน้าที่จั่งใดบ่
ครับ
จากพี่นะเฮ็ดไปโลด เฮ็ดอีหยังพี่ก็เฮ็ดไป
ครับ
คือว่าแต่ว่าคือมื้อนี้สิตัดหญ้าโซนนี้เห็นบ่
ครับ
พี่ต้องเอานี่ให้แล้ว
ต้องเอาโซนทางนี้ให้แล้ว
โซนนี่ให้แล้วมื้อนี้
ครับ
จั่งซี้นะ เทิงๆ มื้อมันกว้างกะสิประมาณ 2 มื้อ
ครับ
จ้ะ สิเฮ็ดจั่งซี้สำหรับตัดหญ้าเด้
ส่วนมากหลักๆ แล้วมันก็สิตัดแต่หญ้านี่แหละ
ค่ะ หนักแต่ตัดหญ้านี่ล่ะ
ครับ
ปุ๋ยเฮาก็บ่ได้ยากดอก เฮาหว่านๆๆ โลด ถ้าอยากอันนั้นกับถ้าใส่ปุ๋ยคอกน่ะ มันหลายเนาะ พี่ก็สิจ้างญาติเพิ่นมาซอย
ครับ
ซอยหามแล้วก็ซอยกันเทเทเทกะครึ่งมื้อก็แล้ว บ่ได้เฮ็ดแบบจั่งใดล่ะ พิถีพิถันน่ะนะ
<laughs>
เฮ็ดง่าย
ๆ คันหมากเพิ่นเป็นจั่งซี้ มันเป็นนำหยังครับนี่
เป็นนำไอ้น้ำ น้ำหลายโพด แล้วบัดนี้เฮาก็บ่ได้ห่อจ้ะ ถ้าเฮาห่อเพิ่นก็สิใหญ่ก็สิงามแหน่ อันนี้ก็สิได้มาตัดถิ่มคือกันไอ้นี่ ตัดถิ่มเบิดเด้นี่
มันบ่งาม
จ้ะ ตายห่อแล้ว เอารุ่นใหม่ ให้เพิ่นแตกใส่ปุ๋ยใส่หยังเพิ่นใหม่ เบิ่งแน่ด้วง นี่เด้อ ปลูกมะพร้าวอันตรายที่สุดเนี่ย ด้วงเจาะของพี่ ย่างเช้าย่างแลงเลย มันยังจะเจาะได้นะ เพิ่นสงสัยเพิ่นสิแตกออกมั้ง
มันบ่
เจาะ
ยอดมันอยู่
เพิ่นกินยอดเลย
แต่ว่าบ่ตายบ่หรือจั่งใด
จัก บ่มั่นใจ บ่ตายก็สิบ่งามดอก พี่ก็แซมล่ะ เอามาแซมล่ะ มาแซมไว้
ก็พันธุ์เดียวกัน
ค่ะ ก็แซมไป ค่อยเฮ็ดเล่นไป
ครับ
เฮ็ดผู้เดียวเนาะ เฮ็ดแฮงบ่ได้ เฮ็ดหลายบ่ได้ แต่ก็มีคนว่าอยู่ในบ้านคือเฮ็ดได้ เฮาบ่ได้ใส่แฮงปุ๊บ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 อะนะ เฮาเฮ็ด ครับ ไปมื้อละนิดมื้อละหน่อย
บ่อปลาธรรมชาติ
สิหลายอยู่เด้พี่ว่าปลาธรรมชาติเนาะ ครับ เพราะว่าน้ำมันลึกอยู่นะ
เป็นปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง
จ้ะ ธรรมชาติบ้านเฮานี่
ครับ
แต่ก็สิบ่สูบดอก เอาน้ำหล่อเลี้ยง
อาศัยเอาน้ำใส่ต้นไม้เนาะ
จ้ะ หล่อเลี้ยงนี่ ถึงมันสิเบิดประมาณมีนาเมษาจั่งซี้ เฮาก็ยังได้หดหน่อยอะนะ
ครับ
เฮาก็ยังได้หดหน่อย หกแน่เด้อหม่องนี่ หม่องนี่หนาตึบเลย
<laughs> หนาตึบมีแต่ของกินทั้งเบิด
จ้ะ หนาตึบ นั่นก็เริ่มดก ก็ขายในกระเจียว ที่ว่าสิมาขยายซุมนี้ละออก
ยามเก็บผลผลิตนี่เฮาเก็บกับไผครับ เก็บผู้เดียว
คนเดียวค่ะ เฮ็ดคนเดียวคือเก่า นอกจากยามแฟนพี่มาพ้อจั่งซี้ก็จึงมีคนซอยแหน่
ครับ
ยามเพิ่นมาพัก เมื่อกี้นี่เพิ่นก็มาเก็บมะเขียบซอย เล็บมือนาง เนี่ย สิได้กินอยู่บ่แมง
แมงหยัง
แมงอันเต่าทองบ่
อันนี้ กระบง เป็นบ้งเป็นหนอนบ่
แม่น อันนี้ละลูก อันนี้ละพี่ว่าลูกตัวนี้ละ
บ่
นั่นต้นหนึ่ง อันนี้คนก็สั่งกิ่งหลายๆ เด้นี่
หมากหยังก็ครับ อันนี้นะ
หมากเบนน่ะนะ
หมากเบน
หมากตะขบยักษ์เพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
หมากเบนใหญ่บ้านเฮาน่ะ
ปีกายนี่ก็มาซิม
จ้ะ
ซิมแล้วปีกายนี่
คนสั่งกิ่งหลายๆ ตอนแรกพี่ว่าพี่ปลูกโชว์ปลูกประดับซื่อๆ บัดนี้โลละ 50 นะ ฮอดบ่พอกัน ดิ มันสุก
แบบนี้โลละ 50
จ้ะ โลละ 50 บ่พอฮอดกัน
ครับ มาโซนนี้จะเป็นหมากสีดา
หมากสีดาหนาตึบเลยปีนี้
ครับ ปีกายนี่ต้นเพิ่นยังบ่หนาปานนี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ปีนี้รู้สึกว่าใหญ่เร็ว
หนาตึบ ยังบ่แต่งกิ่งอยู่ ก็สิว่าบ่ทันแต่งกิ่ง ตอนแรกพี่ว่าสิตอน สิเอาซุมนี้ตอน บัดคราวนี้มันกายยามตอนแล้ว
ครับ เฮาคือบ่ได้ห่อครับทางนี้
มันเบิดรุ่นแล้วเด้ พี่ก็เลยห่อซุมนี้บ่ทัน ช่วงซุมนี้น้อย แม่นบ่ ช่วงซุมนี้น้อย
ครับ
ผลผลิตเพิ่นหลาย ก็เลยสละซุมนี้ก็อย่ามันดอกว่านี่นะ ก็เลยสละซุมนี้ เก็บผลผลิตซะก่อนจั่งซี้นะ
ช่วงซุมนี้เพิ่นกำลังออก ผัดของเฮามันหลายแล้วอยู่โซนทางอื่นน่ะ
จ้า แม่น หมากพร้อมที่สิเก็บผลผลิตน่ะมันหลาย ครับ พี่ก็เลยเฮ็ดผู้เดียวบ่ไหว ลางเทื่อก็ส่งเช้า ส่งเช้า พี่ก็เริ่มเก็บแต่เช้า แล้วก็ 4 โมงไปส่ง
ครับ
กลับออกมา ลางคนมันสั่งแลง
<laughs>
ก็ต้องมาเก็บแลงไปส่งอีกจั่งซี้นะ
คนเดียวแล่นหน้าแล่นหลัง
จ้ะ เดียวแล่นหน้าแล่นหลัง
ต้นหมากกล้วย
บักเมา เอามาปลูกไว้นี่
ฝากถึงคนรุ่นใหม่นะครับ ที่อยากจะเฮ็ดเกษตรครับ
ฝากถึงคนรุ่นใหม่ก็อยากให้เฮ็ด เฮ็ดไว้ มีน้อยก็เฮ็ดน้อย
ครับ
มีหลายก็เฮ็ดหลาย ดีกว่าบ่เฮ็ด เพราะว่าอนาคตข้างหน้าก็จักสิเป็นจั่งใดเนาะ
ครับ
สิท่วมหรือสิแล้ง เฮาบ่รู้ แต่อยากให้มาเฮ็ดไว้ ทำงานประจำอยู่ก็อยากให้เฮ็ดไว้
ครับ
ค่ะ สละเวลาหน่อยๆ มาเฮ็ด พอได้กิน
ครับ
ตอนแรกเฮ็ดพอได้กินก่อน ตามที่พ่อหลวงมันสอนนั่นล่ะ ตอนแรกก็เฮ็ดหน่อยๆ คือกัน พอเฮาอันนั้นแล้วเฮาก็ขยายออก
ครับ เฮ็ดเพื่อการเรียนรู้ซะก่อนเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่น
เอานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เจ้าของแปลงนะครับ ที่มาให้ความรู้คำแนะนำนะครับ ในการเฮ็ดเกษตรนะครับ เฮ็ดเกษตรแบบใดนะครับ ถึงสิไปรอดนะครับ สุดท้ายครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ